ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์ ณ วัดถ้ำปาฏิหาริย์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีตำนานเกี่ยวกับพญานาค โดยมีตำนานเล่าขานต่อๆกันมาว่า ที่แห่งนี้คือเมืองลับแล หรือเมืองบังบด ตามประวัติของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ได้กล่าวว่าถ้ำแห่งนี้เป็นทางเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์และเมืองบาดาล หรือเมืองพญานาคนั่นเอง เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีเจ้าปู่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษา และมีความเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้สามารถเดินทะลุไปอีกฝั่งของแม่น้ำโขงด้านประเทศสปป.ลาวได้ บรรยากาศภายในถ้ำ มีบันไดนาคทอดยาวลงไปในถ้ำ อากาศภายในจะเย็นอยู่ตลอด และหากเป็นหน้าฝนจะมีน้ำหยดลงมาจากบนผนังถ้ำ เมื่อเดินพ้นบันไดนาคแล้วจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ โดยมีเรื่องเล่าสมัยก่อนถ้ำแห่งนี้จะมี ขอนไม้ขนาดใหญ่ประมาณสามคนโอบอยู่ท่อนหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่จะรู้ดี แต่ปัจจุบันถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบและมีผู้คนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก ขอนไม้นั้นก็ได้หายออกจากถ้ำไปเองโดยไม่มีใครพบเห็นอีกเลย โดยคำบอกเล่าตามประวัติของหลวงปู่คำคะนิง ได้กล่าวไว้ดังนี้ ถ้ำมืดชาวบังบดหรือถ้ำปาฏิหาริย์ หลวงปู่คำคะนิงได้ทราบจากคำเล่าลือของชาวบ้านและพระธุดงค์ว่า ณ ที่ถ้ำมืดใกล้กับภูปังฝั่งไทยเขตโขงเจียม อยู่เลยอำเภอบ้านด่านขึ้นไปทางเหนือนั้น เป็นถ้ำเมืองลับแล หรือที่ชาวบ้านเรียกชาวบังบด ถ้ำมืดนี้เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์มีเหล็กไหล ชาวเมืองลับแลหวงแหนมาก แต่วันดีคืนดี ใครมีวาสนาหลงเข้าไปในถ้ำเมืองลับแลที่ว่านี้ จะได้รับแก้วแหวนเงินทองจากชาวลับแล หรือไม่ก็ได้พระทองคำมาบูชา ลึกลงไปในถ้ำมืดเป็นนครเร้นลับใต้พิภพคือเมืองบาดาลของพญานาค อยู่ใต้แม่น้ำโขง เป็นเมืองใหญ่โตมโหฬาร ถ้าเข้าไปจากถ้ำฝั่งไทยจะลอดไปใต้แม่น้ำโขง เป็นอุโมงค์กว้างใหญ่และมีทางแยกไปสลับซับซ้อนคล้ายรวงผึ้ง สามารถจะทะลุขึ้นฝั่งโขงด้านประเทศลาว อุโมงค์บางสายทะลุไปออกแก่งแก่งหลีผีสีทันดร ระยะทางนับร้อยกิโลเมตร อุโมงค์บางสายซึ่งเป็นเมืองบาดาลนี้ ทะลุออกเมืองแกวเมืองโยเมืองยวน ซึ่งพระธุดงค์หลายรูป ได้นั่งทางในตรวจสอบด้วยกระแสญาณแล้ว เห็นตรงกันว่าเป็นความจริง